สวัสดีครับวันนี้เรามาจูนแก้ปัญหารถนะครับ Fortuner คันนี้ ลูกค้าบอกว่าเคยเทอร์โบขาดนะครับ ก็เลย ไปเปลี่ยนเป็นโบ สามพัน มานะครับ ก็ร้านก็แปลงให้ นะแต่ปัญหาของมันคือเมื่อเปลี่ยนเทอร์โบแล้วรถวิ่งได้ไม่เป็นปกติ เพราะว่ารถมันไม่ shoot ออก นะผมก็เลยมาจูนแก้ไขให้จากที่รถแต่มัน drop ลูกค้าบอกว่าขับถนนน่ะเดิมๆอ่ะมันก็ดู drop กว่าเดิมนิดนึง แต่พอไปขึ้นเขานะครับ รถมันก็ มันก็เร่งออกไม่ค่อยได้ นะครับ อันนี้ก็เลยมาจูนแก้ให้ก็ดูว่าอัตราการวิ่ง smooth ขึ้นนะครับ รอบไวขึ้น นะเดี๋ยวลองให้ดูอีกหนึ่งครั้งก็ ยังคงใน step ว่าไม่ให้มีควันนะครับ เพื่อให้ลูกค้าไปใช้งานไม่มีปัญหา เป็นการแก้ปัญหารถเดิมๆอะครับ ก็รถก็วิ่งได้ไม่มีควันนะครับ อัตราการเพิ่มมาก็ ยี่สิบเกือบเกือบสามสิบแรงม้า นะอันนี้คือรถไปเปลี่ยนเป็นเทอร์โบ สามพัน มานะ แล้วก็มีช่างเขาแนะนำให้ลูกค้ามาให้จูนนะครับ ก็จากกราฟเรียบๆเร่งไม่ดีก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้ ก็คิดว่าแค่นี้กำลังดี เพราะว่าจูนถ้าจูนมากกว่านี้เดี๋ยวจะมีควัน นะอัตรา boost ถ้าดูที่ตัวรถก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็ถ้าสนใจนะครับ มีปัญหาเรื่องรถวางเทอร์โบวิ่งไม่ออกยังไงแบบไหนก็ติดต่อกับเราได้ที่ สามสี่ เรซซิ่งช็อป ครับ